เรามาดูการใช้งานตัว library implement at หรือว่าการใช้ method implement at นะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยด้านบนเราจะนำเข้าตัว trait format แล้วก็ตัว implement at ก็จะนำเข้าตัว trait format ก่อน ตัวนี้เราบอกว่า std double colon fmt อันนี้คือตัว format display จากนั้นเราก็จะใช้ implement at std เหมือนกัน แล้วก็ใช้ op double colon แล้วก็ at แบบนี้ เราจะยกตัวอย่างโดยการสร้างตัว struct แล้วก็เราจะ implement ตัว struct นั้นนะครับ โดยเราจะสร้างตัว struct country ขึ้นมา แล้วก็มี value ชื่อ มี population ประชากร มี จี ดี พี แล้วเราก็จะใช้ตัว implement at นี้นะครับในการบวกประเทศ สอง ประเทศ หรือว่า สอง city เข้าด้วยกัน โดยนะครับเราจะใช้ตัว derive clone เป็น attribute นะครับ derive แล้วก็จะใช้ตัว clone การใช้ตัว clone นี้หมายความว่าเราต้องการนำเอา value ใน struct นั้นไปใช้งานที่อื่น ผมกำหนดตัวนี้นะครับเป็น country structure country ด้านในมี value อันแรกเป็น name กำหนด type เป็น string ถัดมานะครับเป็น value population กำหนด type เป็น u สามสิบสอง unsigned integer สามสิบสอง ถัดมานะครับเป็น จี ดี พี ก็กำหนด type เป็น u สามสิบสอง เช่นกัน จากนั้นเราบอกว่าเราจะ implement ตัว struct country วันนี้นะครับ โดยเราจะสร้างฟังก์ชัน new ขึ้นมาครับ ก็บอกว่าฟังก์ชัน new แล้วก็จะมี input อย่างแรกก็คือ name นำเข้าเป็น str หรือว่า slash string แล้วก็มี population นำเข้าเป็น type u สามสิบสอง แล้วก็มี จี ดี พี เป็น u สามสิบสอง เช่นกัน จากนั้นเมื่อ input เข้ามานะครับ สิ่งที่เราจะ output ออกไปก็คือเป็น self หรือว่า struct country แล้วเราก็จะ นี่คือรูปแบบของ output ตัว struct นะครับ อันแรกก็จะมี name ซึ่ง ซึ่ง name ตัวนี้นะครับ เราก็จะให้มัน output ออกเป็น string โดยวิธีการก็คือเราจะใช้ name dot to underscore string ในส่วนของ population นะครับ ก็คือให้มัน output เหมือนเดิม ไม่ต้องไปกำหนด type output ของมันก็คือ type เหมือนเดิมก็คือเหมือนกับที่ input เข้ามา เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ตัว implement library add กันนะครับ เราก็ดึง add มาใช้งาน เราบอกว่า add implement add for ตัว struct country แล้วรูปแบบของมันครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะกำหนด type output output ที่หลังจากใช้งานตัว implement add ก็คือตัว struct self ก็คือเราจะเอา สอง ประเทศเนี่ยมารวมกันนั่นเอง แล้วก็ output ไปเหมือนเดิมก็คือรูปแบบเหมือนเดิม มีมี name มี population มี จี ดี พี เหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับ ด้านในเราจะใช้งานฟังก์ชันชื่อว่าฟังก์ชัน add มีการนำเข้าตัว self ครับ struct country แล้วก็มีการนำเข้าตัว struct country ประเทศอื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็กำหนด type ก็คือเป็น self type ก็คือเหมือนกัน แล้วสิ่งที่จะออกมาก็คือเป็น self แล้วเราก็จะใส่รูปแบบ output ตัวแรกนั้นนะครับ วิธีการก็คือเมื่อเรานำเอา string มาบวกกัน เราจะใช้งาน format นะครับ แบบนี้ ด้านในเราก็จะมีตัว output แล้วก็บอกว่า and output อีกครั้งหนึ่ง ตัวแรกก็คือเป็น self name อันที่สองนะครับก็คือเป็น other name ก็คือชื่อประเทศอื่นที่เราเพิ่มเข้ามา ในส่วนของ population หรือประชากร เราจะนำเอา self population ทำการบวกกับตัว other population ในส่วนของ จี ดี พี self จี ดี พี ก็บวกด้วย other นะครับ จี ดี พี สังเกตว่าเมื่อเราใช้ implement add เนี่ยนะครับ ตัว value ต่างๆที่อยู่ภายใน struct เนี่ย มันก็จะทำการโคลนไปยังตัว other หรือว่า struct อื่นที่เราเพิ่มเข้ามา ตัว other มันก็จะมี value ด้านในเหมือนกัน ก็คือมี name มี population มี จี ดี พี เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้งานตัว implement ตัว format ผมก็จะทำการ copy นะครับ รูปแบบ template ของตัว implement นะครับ format display เนี่ยมาวาง มันก็จะมีนะครับ ตัวนี้เป็น format ในการ display หรือว่าแสดงตัว struct สำหรับตัว country นะครับ โดยเราก็จะใช้งานนะครับรูปแบบนี้ก็คือเราจะแสดงข้อความบอกว่า in แล้วก็มี output r output people and จี ดี พี of แล้วก็มี output ตัวแรกก็คือเป็น self name ครับ อันที่สองเป็น self population อันที่สามเป็น self จี ดี พี ตัว self name ใน input แรกเนี่ยนะครับ ใน input นี้เกิดจากการ นำเอาชื่อของ country แรกไปบวกกับ country ที่ สอง ตัว self population ก็คือนำประชากรมาบวกกัน self gdp ก็เอา จี ดี พี มาบวกกัน แล้วด้านล่างนะครับ เราก็จะสร้างตัวฟังก์ชัน main ในการกำหนดค่า value ตัว country สมมุติว่าอันแรกนะครับ ผมก็จะให้มันเป็นชื่อว่า Thailand เราก็จะเรียกใช้งานตัว country นะครับ แล้ว double colon ตามด้วยเรียกใช้งานฟังก์ชัน new เสร็จแล้วนะครับด้านในตัวแรกเราก็จะใส่ไปเป็นนะครับตัว value ด้านในเป็นมี name มี population มี จี ดี พี ผมก็จะใส่ตัวแรกไปเป็น name นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเป็น Thailand อันที่ สอง population สมมุติว่าเป็น ห้าแสน อันที่ สาม จี ดี พี นะครับ สมมติว่าเป็น เก้าร้อย เก้าร้อย ล้านนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็จะกำหนดเมืองที่ สอง กับเมืองที่ สาม เมืองที่ สอง นะครับ สมมติว่าเป็นสิงคโปร์ แล้วก็ด้านในตัว ตัวนี้ ด้านในนะครับ ชื่อก็เป็นสิงคโปร์แบบนี้ population สมมติว่าให้เป็น สี่แสน มี จี ดี พี นะครับ สมมติว่าให้เป็น แปดร้อย ล้านนะครับ แล้วก็มีอย่างที่ สาม เป็นมาเลเซียนะครับ ชื่อตัวนี้ก็เป็นมาเลเซีย แล้วก็มี population สมมุติว่าเป็น สามแสน ให้ จี ดี พี สมมตินะครับว่าเป็น เจ็ด เจ็ดร้อย ล้านแบบนี้ ทีนี้นะครับเราก็จะมา print อันดับแรกผมก็จะ print สิ่งที่เราจะ print ก็คือนะครับตัวประเทศไทย ตัวนี้เราจะใช้งาน clone ครับ อันที่สองเราก็จะ print บอกว่าเอาประเทศไทยมาบวกกับสิงคโปร์ clone เหมือนกันครับ อันที่สามนะครับเราก็จะเอาทั้งสามประเทศมาบวกกัน โดยอันที่สามนี้เราจะทำการนะครับบวกแบบนี้นะครับนำชื่อตัวแปรของแต่ละประเทศเนี่ยมาบวกกันเลยนะครับ มันก็จะได้ออกมานะครับ อันดับแรก Thailand เนี่ยมีประเทศประเทศไทยประเทศเดียวมีประชากรนะครับ ห้าแสน จี ดี พี เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย ล้าน ถัดมาไทยกับสิงคโปร์บวกกัน รูปแบบของมันก็คือมันจะเอาชื่อสองประเทศมารวมกัน แล้วก็เอาประชากรบวกกัน จี ดี พี บวกกัน ถัดมาอันที่สามมีทั้งสามประเทศก็เอาสามประเทศนะครับ ชื่อบวกกัน แล้วก็ประชากรกับ จี ดี พี เข้ามาบวกกัน